สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เจ้าตวน เจ้าตวน ปาล์มไม่ค่อยมีครับผม กวงทีละสองเบอร์ สามเบอร์ โอ้ย มั่นใจครับวะ สุดยอด ถามมันก่อนว่ามันได้จักเบอร์ มันก็หลายๆ นะ อ้น จักเบอร์นะ เบอร์เดียวป่ะ สองเบอร์ <laughs> ลายแดงงามครับผม โอ้ เขาแก่แล้วเหรอป่ะ ครับ ไปแล้วเพิ่นเฒ่าแก่ อัดลาดอัดลาดไปแล้ว ฮะ เพิ่งมาเจ้ อ๋อ นึกว่ามันแล้วแล้ว นึกว่ามันเสร็จแล้ว เอาแบบเบอร์ 1 ฝากกับแน่หาลายน่ะ เจ้าจะไปเททางไหน ว่าฝากแน่หาลายนั่นดอก จะได้ลงเนี่ยเอาในห้วย ของเจ้าอ่ะ เหลือกันบ่ ปาล์มเหลือแต่ต้นนะครับผม เสร็จเบอร์นี้ก็เสร็จแล้วมั้ง ป้าตัวกินเต็มเนี่ย สดได้เนาะ ยื่นเต็มพิกัดครับ บ่ได้ดับเลยช่วงนี้ บ่มีปาล์ม เอ้ย ออกอย่างนิ่มครับ ไปทางไหน โอ้ มั่นใจแท้ เอ้ย สุดยอด สุดยอด แฮงครับผมเลย โอ้ เฮ็ดดี เฮ็ดดี หันมายกโป้ครับผม โอ้ บัดได้ยินแฮ่บัดได้ เป็นถนนลูกรังนะครับตรงนี้ เพราะว่าน้ำมันเซาะมุมนี่ ก็เลยนั่น โอ้ <laughs> สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย อิหยังเฮียเดี๋ยว เอาก้อนหิน ปาล์มรอบเมื่อกี้เมื่อครับ ฝนได้ผลดีร่วงครับว่า ปาล์มร่วงเยอะครับ ผมสโลแกนมีไหมสดๆ ครับผม นี่เจ้าตวน เอาลงมาเนี่ย นับแล้ว กาดวิวงามๆ ครับผม ทิวเขาสวยๆ นะครับ เอามาต่อ เสียงท่อใสกิ๊ก เบรกหลังครบครับ คันนี้ครับ แล้วระวัง โอ้ ยางบ่ใส่ลมแล้ววะ สองเบอร์ก็บ่เต็มเนาะ โอ้ สวบบักพริกว่ะ
ตัวนี้ 26 ไร่
เบอร์เนี่ย ก็ยังบ่เต็มเนาะ สองเบอร์
31 ไร่
31 เบอร์พุ่นห้าติ
31 ไร่
ได้สั้นหนึ่งพอดี โอ้ เอาแท้แล้ว เอาแท้แล้ว เสียงสะใจอีหลีวะ เออ